ยิ่งดีไปกว่านั้นหากเรารู้จุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามว่าเขาชอบอะไร สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้กับน้อยคิดบวกสร้างพลังสร้างโลกน่าอยู่ค่ะก็ห่างหายไปนานนะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้ก็มีหัวข้อสำคัญ แล้วก็น่าสนใจหัวข้อหนึ่งที่อยากจะเอามาฝากจริงๆแล้วหัวข้อนี้อยู่ในหัวมาตั้งนานละแต่ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะทำมันออกมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสักทีวันนี้ก็เลยคิดต้องทำอ่ะเพราะเวลาที่เราคิดว่าจะทำอะไรแล้วเราไม่ได้ทำเนี่ยมันรู้สึกติดติดขัดขัดใช่ไหมคะวันนี้หัวข้อที่จะเอามาพูดก็คือการที่เราจะพูดกับคนแบบไหนเนี่ยให้เขาคล้อยตามเราแล้วก็ให้เราได้รับคำตอบที่เร็วมาก อันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่ทำแล้วได้ผลจริงๆถึงกล้าเอามาแชร์กับทุกคนค่ะ เชื่อว่าการความเกรงใจเนี่ยเป็นสมบัติของผู้ดีนะ แต่ว่าไอ้ความเกรงใจในเรื่องของการทำงานหรือนักธุรกิจที่เขา คิดกันเนี่ยหากความเกรงใจมันมีเยอะมันก็จะทำให้เราดูเหมือนเป็นคนที่ขาดความน่าเชื่อถือหรือว่าขาดความมั่นใจไปซะงั้นอ่ะ เราจะพูดแบบไหนให้คนคล้อยตามเรา หรือเราจะทำยังไง ให้คนที่ฟังเนี่ยทำในสิ่งที่เราต้องการวันนี้น้อยมีอยู่2หัวข้อนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นข้อๆอันแรกเลยก็คือการที่เราใช้คำถามไม่ว่าเราต้องการที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำอะไรให้เราก็ช่าง หากเราใช้คำถามเนี่ย เมื่อใดที่เราใช้คำถามมันก็จะเหมือนกับว่าเราขออนุญาตใช่ไหมเป็นไงเวลาที่เราขออนุญาตพ่อแม่หรือว่าคนรู้จักทำในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยกว่าที่เราจะได้รับคำตอบเนี่ยนานใช่ไหมนานหรือเราอาจจะได้รับการปฏิเสธมากขึ้น 80% น้อยสังเกตดูทุกครั้งในการที่น้อยทำงานที่บริษัทเนี่ยเมื่อใดที่น้อยใช้คำถามกับลูกค้าน้อยเนี่ย 80% น้อยจะถูกปฏิเสธแล้วก็ 80% เยอะมากการรอคอยนี่ก็จะแบบนานไม่มีกำหนดเลย ค่ะ แต่เมื่อใดที่ เราไม่ได้ใช้คำถามแต่เป็นการบอกเขาไปเลยเสนอไอเดียเสนอความคิดให้เขาไปเลยเนี่ย สิ่งที่เขาจะคล้อยตามเราเนี่ยจะมีเยอะมากเปอร์เซ็นต์การตอบตกลงก็สูงถึง 80% หรือถ้าเขาต้องการที่จะปฏิเสธเนี่ยเขาก็จะไม่ปล่อยให้เรารอเลยเขาก็จะรีบบอกเราทันทีเลย แล้วก็ ยิ่งดีไปกว่านั้นหากเรารู้จุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเราเอาตัวเนี้ยบวกเพิ่มไปกับไอเดียของเราในสิ่งที่เราต้องการบอกเขาไปเลยเราก็จะ ทำให้เราเนี่ยสามารถปิดเซลล์แล้วก็ได้รับการตอบตกลงในสิ่งที่เราต้องการเยอะขึ้น เดี๋ยวน้อยจะลองยกตัวอย่าง อย่างแรก เกี่ยวกับการใช้คำถามเนาะคุณซูซี่คะ
สมมุติละกัน
อาทิตย์หน้าวันจันทร์เรามีการทำความสะอาดบ้านคุณ9โมงเช้า10โมงเช้านะคะ อันนี้คือการเตือนให้คุณซูซี่เขารู้ว่าเรากำลังจะมาทำงานให้เขา แล้วคุณซูซี่เขาต้องการที่จะปฏิเสธเพราะเขาไม่ว่างวันจันทร์เขาต้องการที่จะให้เราไปวันพุธเขาก็จะบอกวันจันทร์ไม่ได้นะคะ ขอเป็นวันพุธอ่ะ น้อยต้องการไม่ต้องการที่จะปิดเซลล์วันพุธเพราะอยากได้เซลล์เร็วขึ้น เราก็จะ ต้องการพูดโน้มน้าวให้คุณซูซี่เอาวันอังคารในสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมคะส่วนมากอย่างแรกเลยที่จะทำก็คือก็จะใช้คำถาม
การ
ถามละคุณซูซี่คะ วันพุธไม่ว่างขอเป็นวันอังคารได้ไหมคะ เห็นไหมคะนี่ก็เป็นสิ่งที่น้อยทำอย่างแรกเลยคือขออนุญาตเพื่อที่จะต้องการให้ได้ในสิ่งที่น้อยต้องการ แต่เมื่อใดตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพื่อนๆฟังไว้เลย แต่เมื่อใดที่เราตั้งคำถามหรือขออนุญาตไป มันจะทำให้คนที่ฟังเนี่ยมีพลังมีอำนาจเหนือเรา เขาสามารถที่จะตอบปฏิเสธเราได้เยอะมาก และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้คำตอบเราณตอนนั้น คนรอก็คือเราเป็นไงรอไปนาน 80%ทุกครั้งที่น้อยใช้คำถามในการทำงาน น้อยจะถูกลูกค้าปฏิเสธเยอะมาก เขาก็จะไม่เอาในสิ่งที่เราเสนอ เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้เราถูกปฏิเสธเยอะมาก
เพราะเราถามเข้ามา
ทีนี้มาดูตัวอย่างที่2ที่น้อยใช้กับบริษัทดู อันที่2เนี่ยจะเป็นการบอกแล้วก็เสนอไอเดียไปเลย จะทำให้คุณซูซี่หรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอนเอ็นไปกับน้อยมากขึ้น สมมุติน้อยรู้ว่าคุณซูซี่เนี่ย
คุณซูซี่เนี่ย
จุดอ่อนของเขาก็คือเขาชอบคนชื่
ชื่อ
อปลามากเลยนะ เพราะฉะนั้นน้อยก็จะใช้ตรงนี้เป็น จุดล่อจุดอ่อนเตือนเขา โดยการน้อยจะบอกเขาแหละว่าโอเค คุณซูซี่ วันพุธไม่ได้นะคะ ขอเป็นวันอังคารละกัน เพราะว่าน้องปลาว่างวันอังคารเขาสามารถมาทำให้คุณได้9โมงเช้าขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ น้อยใช้จุดอ่อนแล้วก็ใช้คำว่า เสนอไอเดียให้เขาไปเลยว่าวันอังคาร9โมงเช้าขอบคุณค่ะ เมื่อใดที่เสนอไอเดียแล้วก็บอกขอบคุณไปเลย มันจะเป็นการปิดพื้นที่ไม่ให้คุณซูซี่มีพื้นที่ว่างที่จะปฏิเสธเรา ได้ แล้วก็จุดอ่อนของเขาเขาชอบคนชื่อปลาที่จะมาทำงานให้เขา เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะ ตอบตกลงกับเรา เขาก็จะคล้อยมากับเรา หรือถ้าเขาไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาจะตอบเรามาเร็วมากโดยที่ไม่ให้เรารอ เพราะเมื่อใดที่เราบอกเขาไปเลยว่าจะเป็นวันอังคาร9โมงเช้านะคะ มันเหมือนกับว่าเราไปจี้เขาให้เขาตอบทันที เพราะถ้าเขาไม่รีบตอบเราทันทีเนี่ย มันก็จะเหมือนว่าเขาเนี่ยโอเคตกลงที่จะให้เราไปวันอังคารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณซูซี่เนี่ยเขาจะรีบตอบมาทันที เห็นไหมคะ ข้อแตกต่างระหว่างการใช้คำถามกับการบอกไปเลย ข้อแตกต่างกันเยอะมาก เมื่อไรที่เราใช้คำถามเนี่ย เมื่อไรที่น้อยกับเด็กที่ออฟฟิศใช้คำถามเนี่ย เราจะโดนปฏิเสธเยอะมาก หรือการรอคอยเนี่ยก็จะมานานมาก บางทีก็ให้เราคอยแบบไม่มีกำหนดอะจนเราต้องจี้ไปอีกก็รู้สึกอาย แต่เมื่อใดที่น้อยบอกเขาไปเลยว่าต้องเป็นวันอังคารได้วันอังคาร9โมงเช้านะคะ วันพุธไม่ว่างขอบคุณค่ะ เขาจะตอบมาทันทีเลยว่าโอเค thank you หรือถ้าเขาไม่ได้เลยเขาก็จะตอบมาทันทีเลยว่าไม่ได้นะคะ ขอเป็นวันอื่นได้ไหม เห็นไหม มันก็จะทำให้เราได้รู้คำตอบที่เร็วขึ้น แล้วก็ทำงานของเราเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นหากคุณต้องการที่จะให้คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยคล้อยตามในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องรู้จุดอ่อนของเขา และคุณก็จะต้องเสนอไอเดีย แล้วก็ บอกเขาไปเลยว่าคุณได้วันไหน เพราะเมื่อไรที่คุณบอกเขาไปเลย มันก็เหมือนกับคุณมัดมือชกให้เขาแบบตอบโอเคกับเรา แล้วก็ ให้คำตอบเราเร็วมากขึ้นค่ะน้อยหวังว่าเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่จะลองเอาไปใช้ดูนะคะ น้อยใช้กับบริษัทตัวเองลูกน้องทุกคนที่ใช้เนี่ย 80% บางทีก็ 90% ปิดเซลล์ได้ แล้วก็ ทำให้เขาคล้อยตามในสิ่งที่เราต้องการได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง ฝากให้น้อยอ่านด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้า